อานาปานสติอันบุคคลเจริญกระทำให้มาก ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ผลที่เขาหวังได้สองอย่างคือ อรหัตผลหรืออนาคามิผล อานาปานสติพระองค์เปรียบเหมือนกายคตาสติ เพราะลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัส ในโลกออกเสียได้ เมื่อครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ เรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมาก คืออานาปานสติสมาธิ ทำให้กายของเราไม่ลำบาก ตาของเราไม่ลำบาก และจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน ภิกขุทั้งหลาย ถ้าพวกเธอทั้งหลาย ต้องการให้กายไม่ลำบาก ตาไม่ลำบาก และจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซ อานาปานสติสมาธินี้แหละ อันเธอทั้งหลาย พึงกระทำไว้ในใจ ให้เป็นอย่างดี